สำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ ถ้าจะออกรถนะคะ สีที่ควรเลือกใช้นะคะ หรือว่าสีที่ถูกโฉลกสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ ที่ช่วยส่งเสริมวาสนาบารมีโชคลาภนะคะ ความโชคดี ได้แก่สีม่วงแก่ค่ะ ส่วนท่านที่ต้องการเสริมดวงนะคะ ด้านพลังอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ อยากให้ลูกน้องเคารพยำเกรงนะคะ หรือมีความสามารถในเรื่องของการควบคุมบังคับผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ให้ออกรถสีดำค่ะ ส่วนท่านที่ต้องการเสริมด้านความน่าเชื่อถือความไว้วางใจนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ให้ออกรถสีบรอนซ์นะคะ หรือว่าสีเทาค่ะ ส่วนสีที่เสริมด้านความสงบ ความปลอดภัยจากเหตุร้าย แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุอันตรายทั้งปวงนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคาร ให้เน้นออกรถสีทอง หรือว่าสีแสดค่ะ สีที่เสริมดวงด้านความมั่นคงในชีวิตนะคะ เช่น มั่นคงเรื่องทรัพย์สินนะคะ หน้าที่การงานนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ให้ออกรถสีน้ำตาลค่ะ แต่ถ้าจะเสริมดวงนะคะ ด้านการแก้ปัญหานะคะ ไร้อุปสรรคนะคะ ราบรื่น ปราศจากศัตรูคู่แข่งนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ให้ออกรถสีเขียวค่ะ ส่วนท่านนะคะที่เกิดวันอังคารนะคะ เน้นในเรื่องของเสริมดวงด้านการประสบความสำเร็จหน้าที่การงานนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมการงานให้เจริญก้าวหน้านะคะ ให้ออกรถสีแดงหรือสีชมพูค่ะ ส่วนสีที่ต้องห้ามนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ คือสีขาวกับสีเหลืองนวลค่ะ เพราะเป็นสีกาลกินี จะนำมาซึ่งโชคร้ายนะคะ ความเป็นอัปมงคล ศัตรูคู่แข่งนะคะ อุปสรรคในการดำเนินชีวิตในการงานนะคะทำให้ไม่ราบรื่นนะคะ เลขทะเบียนรถที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารก็คือไม่ควรให้มีเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆนะคะทำให้เสียทรัพย์สินเงินทองได้ง่ายค่ะ และตัวอักษรที่เป็นกาลกินีสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ไม่ควรให้มีตัวอักษรเหล่านี้บนป้ายทะเบียนรถก็คือ อักษรกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง และงองูค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ วันที่ไม่ควรออกรถนะคะ ก็คือวันจันทร์ เพราะว่าเป็นกาลกินีนะคะในวันเกิด และไม่ควรออกรถในวันอาทิตย์ เพราะว่าเป็นวันคู่ศัตรูกับวันเกิดนะคะ ส่วนฤกษ์ในการออกรถนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ได้แก่วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี แล้วก็วันเสาร์ค่ะ